สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม Ranger กันเหมือนเดิมนะเอาละวันนี้ พวกเรามากลับมารีวิวกันอีกครั้งนะนั่นก็คือตัวละครจากตู้กาชา10 ปีครึ่งนะครับโอเควันนี้ได้เป็นคิวเจ้าตัว Jessica บัตเตตนะครับซึ่ง ID หลักของผมเนี่ยปั้นขึ้นมาเป็น9ดาวด้วยนะครับเอาตรงๆนะ ช่วงก่อนเนี่ยก่อนที่ผมยังไม่ได้ตัวโคโรโบช่วงก่อนเลยนะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มากับตัวบาอนูบิสนะครับตอนนั้นก็เปิดได้พอดีก็เลยปั้นขึ้นมาเล่นพอรู้สึกว่าเอ้ยมันอย่างเก่งเลยนะแต่พอเวลาผ่านไปนะช่วงนึงอ่ะมันแบบว่าไม่โหดแล้วนะใน PVP ผมก็เลยนำไปตี skill raid นะครับเพราะว่า skill เขาเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าโคตรดีเลยนะในการตี guild raid ก็ทำให้ตัวบอสเนี่ย ลดหลบ skill นะครับลดหลบ skill ลงทำให้ตัว ranger ฝั่งเราเนี่ยทำ damage skill ใส่บอสเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับก็คือ skill ที่หนึ่งของเขาก็คือเงาแมวนะครับลดการต้านทักษะศัตรูลงลดหลบทักษะศัตรูลงอย่างละ30นะครับเป็นเวลา10วินะอันนี้ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ดวงตานะเมื่อเวลาติดเอฟเฟกต์ก็เอาเป็นว่าวันนี้เรานำกลับมารีวิวอีกครั้งนะสำหรับ Jessica บัตเตตนะครับโอเคสำหรับ Jessica นะครับเป็นสายว่องไวธาตุน้ำนะจะมีค่าโจมตีกายนะครับร่างกระดาวอยู่ที่ 1.5 ล้านนะครับค่าพลังชีวิตอยู่ที่5.8 ล้านนะก็เกือบจะ6ล้านนะแต่ถ้า6ล้านมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะความเร็วการโจมตีก็เร็วนะครับเคลื่อนที่ก็เร็วนะแต่และการโจมตีเนี่ยผมไม่รู้ว่า น่าจะยืนไกลกว่าเล็มไม่กี่จุดนะประมาณ30หรือ40 จุดประมาณนั้นนะครับเอาล่ะส่วน cooldown นะครับ skill ที่ 1 อยู่ที่ 12 วินะ skill ที่ 2 อยู่ที่ 7 วินาทีนะ skill 2เป็น skill damage โอ้ก็ cooldown ต่ำซะด้วยนะ7วินาทีเนี่ยถ้า cooldown 5มันจะเป็นอะไรที่โอ้โหตัวฟรีไม่ใช่ตัวปกติที่แบบโอ้โห cooldown ต่ำมันก็มีอ่ะก็มีแค่ตัวจระเข้ตัวเดียวนะที่แบบว่า cooldown เขาก็จะ เร็วนะก็คือ 5 วินะครับสำหรับตัวจระเข้น่าจะเป็นตัวเดียวเลยมั้งที่ cooldown ต่ำสุดนะในเรื่อง damage skill นะอย่างอื่นก็หลบ skill นะครับ 30% ไม่ยามทักษะอีก 30% นะต้าน skill ไม่มีนะครับ cooldown ranger 7 วินาทีนะส่วนค่าได้ธาตุใช้ 1,580 หน่วยนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะสำหรับร่าง9ดาวนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู skill นิดนึงนะ skill ที่ 1 ก็เป็น skill ใบนะครับแล้วก็ลดหลบลดต้านนะครับอย่างละ 30% เลยนะ skill ที่ 2 เป็น skill ยกเลิกอมตะศัตรูนะครับทำให้ศัตรูติด stun นะนานถึง3วินาทีแล้วก็ห่วงมาด้วยการทำ damage ศัตรูอีก 3,500% นะครับโอเคแถมผมติด skill ไม่ใช่สิผมติดผ้าพันคอนะครบรอบ10ปีครึ่งก็คือ damage skill n% บวกมาอีก500นะครับโอเคก็เป็น 4,500 นะครับโอ้ไม่ใช่สิ 4,000 นะครับโอ้โหก็เน้นๆเลยนะเอาล่ะแถมมีอัปเกรดธาตุห่วงให้มาด้วยนะเอาล่ะความสามารถนะครับมีด้วยกันอยู่ 3 อย่างหนึ่งเลยหัวใจเย็นเยือกอันนี้เอาไว้ใช้เล่นใน stage จุตินะครับใครแบบว่าเจอไอ้พวกอะไรนะพวกอลิสหรือเปล่าไอ้พวกอลิส ประมาณนั้นนะก็พวกน่าจะเป็นพวกอลิสนะที่เป็นแบบว่าหัวใจเย็นเยือกนะโอเคไอ้พวกอลิสนางเงือกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะเพราะผมจำชื่อไม่ได้อีกหนึ่ง skill นะครับเป็น skill ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับก็เป็นตัวหนืดนั่นเองนะครับเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยผมเน้นไปทางตัวหนืดนะไอ้พวกแบบว่า combo ตัวหนืดตอนนั้นวาวาอนุบิสผมก็ใช้นะมี ตัว Necromancer นะครับโอ้โหหลายตัวนะช่วงนั้นผมน่าจะเล่นไปทางอามาเทอร์สึด้วยนะก็ไอ้พวกตัวหนืดๆโอ้โหใช้กันเพียบนะครับพอผ่านตัวหนืดมาก็เปลี่ยนเป็นหยุด5วินาทีนะก็ครึ่งทีมนะครับ กลายเป็นแบบว่าตัวหนืดเนี่ยเป็นตัวเสริมไปนะไม่ใช่ตัวหลักของเราแล้วนะก็เป็น5วินาทีเป็นตัวหลักไปนะครับแต่ว่ามันก็ combo กันไงสลับตัวเหนือแล้วก็หยุด5วินาทีเนาะมากันที่อีกหนึ่ง skill นะครับ skill ที่3เนี่ยมีให้เลือกด้วยกันอยู่3 option นะหนึ่งเลยพีชีพ2นะอันนี้ก็ดีนะครับอันที่2ก็เป็นlast attack นะครับการโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วก็สุ่ม random skill skill 1หรือ skill 2นะครับตอนที่เราตายนะครับอันที่3นะครับเป็นสร้างร่างโคลนนะเพราะว่าผมสุ่มได้อันนี้พอดีก็เอาใช้ร่างโคลนไปก็ได้นะก็ไม่ได้เสียหายอะไร โอเคประมาณนั้นเนาะส่วนเรื่องการติดเกียร์นะครับผมก็ติดโอ้โหเกียร์คริสต์มาสเน้นๆเลยนะช่วงแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหแบบว่าไม้คทา แล้วก็รองเท้าแล้วก็เป็นกระดิ่งนะครับช่วงนั้นโอ้โหรถแร่จัดหนักจัดเต็มนะพอมีเกียร์ชิ้นนี้มาก็ลองติดประยุกต์กันบ้างนะอย่างแรกก็มีตีกายพลังชีวิตแล้วก็ต้าน skill นะ ช่องกลางก็เป็นตีกายพลังชีวิตแล้วก็หลบ skill นะครับส่วนที่สุดท้ายนี่ก็เป็นรถแร่นะครับเป็นยามทักษะนะครับต้าน skill แล้วก็อัปเกรดธาตุประมาณนี้นะสำหรับตัว Jessica บัตเต็ตเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดู เรื่อง damage skill แล้วก็ animation skill ของตัว Jessica บัตเต็ตกันนิดนึงนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยทำ damage เป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัวปกตินะเอาตัวนะผมตอนที่เปิดได้แรกผมก็จะคาดหวังมาแบบว่าเป็นตัวธงตัวแทนอะไรประมาณนั้นเลยนะแต่พอผ่านไปเนี่ยก็มันก็ต้องลดเป็นธรรมดานะมันก็ต้องลดตำแหน่งกันเป็นธรรมดาเพราะว่ามันมีตัวแทนเยอะนะก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่ายังไงล่ะตัวปกติกับตัวCollaborator มันก็แตกต่างกันนะพอสมควรนะโอเคไป กิวเปี้ยงโอเคเกือบหมดหลอดเลยนะก็ถือว่าแรงใช้ได้นะสำหรับอัปเกรดธาตุนะผมคิดว่านะถ้าผมติดแบบว่าตีกายให้อีกสักหนึ่งจุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตุยนะเอาล่ะแต่ณตอนนี้เนี่ยก็คือโดน damage ไปหนึ่งทีไม่ตายนะโอเคครั้งที่2โอเคโดน damage 2ทีตายนะครับไม่ได้ติดการใช้ skill มาให้เนี่ยก็การออก skill ก็น้อยไปเลยนะ แต่ถามว่าเรื่อง damage skill เป็นยังไงรุนแรงนะครับรุนแรงมากนะครับโอเค ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะ แต่ผมก็คงยังจะติดในเรื่องการยืนตำแหน่งของเขาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าการยืนตำแหน่งของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าใกล้จนเกินไปอ่ะ มันยืนในกลุ่มกลางๆนะมันเลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้โดน damage skill ได้ง่ายนะ แถมเป็นตัวละครธาตุน้ำซะด้วยนะ อันนี้ก็อาจจะทำให้ตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่า เปราะบางนะสำหรับธาตุน้ำนะเอาตรงนะ เพราะว่าธาตุไม้ในเกมเนี่ยตัวเก่งแม่งอย่างเยอะนะครับ โอเค เอานั้นเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยโอ้การใช้ตีบอสบอส guild raid เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ โอเค เดี๋ยวไปดูทีมนิดนึงนะ นี่ก็คือทีมผมที่ใช้ตีประจำนะ มีเอมิเลียนะครับ มีเมงูมินเนาะ ก็จะใช้น้องม็อบในการ buff เพิ่มความกว้าง skill แล้วก็ในคอมพิวเตอร์มันมีรถหลบด้วยนะก็เลยนำกลับมาเข้าทีมนะแล้วก็มีJessica บัตเตตนะครับ เป็นตัวที่ทำให้บอสเนี่ยติดสถานะลดหลบลดต้านนะครับ โอเคไป ปล่อยไปนะ พยายามสังเกตตรง หัวบอสนะครับว่ามันจะติดเอฟเฟกตัวของ Jessica บัตเตตหรือไม่นะถามมันก็สังเกตยากไหมก็ประมาณหนึ่งอยู่นะโอเคแต่ถ้าติดแล้วเนี่ยเลือดบอสมันจะลดแบบโอ้โหรวดเร็วเลยนะโอเค แต่ถ้าตอนนี้ไม่ติดก็โดน damage skill ไปเรื่อยๆอยู่นะ ก็ถือว่าแรงอยู่นะสำหรับ ตัว ละครของเรานะในการทำ damage นะครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยน้องทำไมไม่ damage skill เลยไม่ skill โอเค ทำไมอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ติดเรื่องการใช้ skill หรือเปล่านะเลยทำให้น้องเนี่ย ไม่ใช้ skill เลยอะนะสำหรับ Jessica นะ หรือผมต้องปรับเปลี่ยนเกียร์อีกครั้งอะนะ เพราะว่าน้องไม่ใช้ skill เลยย่าอะไรอะหรือเราต้องเอาตัว reset skill มาใส่นะโอเค อ่ะไม่ติดเหมือนเดิมนะ โอเคก็คงจะติดยากพอสมควรแล้วล่ะ โอเคน่าจะ fail เนี่ย ผมรู้สึกว่าน่าจะ fail ไปนะเนี่ยโอเคไม่ติดเลยไม่ติดเลยอ่ะไม่ติดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ skill เลยจะดีกว่านะโอเค โอเคน่าจะใช่จริงๆด้วยแหละน้องไม่ skill เลยอ่ะ ก็คือไม่ skill skill รูปดวงตาเลยอะนะก็คือ skill หนึ่งเขาน้องไม่ใช้เลยอ่ะน้องจะไปใช้ skill เรื่อง damage ซะมากกว่าโอ้โหจบเลยนะสำหรับบอสนะแต่ว่าสำหรับผมก็ยังใช้อยู่ดีนะเพราะว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเกียร์นะผมอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเกียร์ไปมีเรื่อง การใช้ skill เพิ่มมากนะครับเพิ่มขึ้นไปอีกนะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวการใช้ skill พื้นฐานของเขาเนี่ยน่าจะต่ำนะก็เลยใช้แต่ว่า skill แบบ skill damage ของเขานะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราไปทดลองใน PVP กันดีกว่านะครับว่าการละเล่นของตัว Jessica บัตเตตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะโอ้โหช่วงนี้เพิ่งเป็นลีกมาหมาดไม่ใช่หมาดๆเดี๋ยวก็2-3วันนี้วันพุธ 3-4 วันแล้วนี่ก็ไม่รู้ว่าบอทมันจะเป็นยังไงบ้างนะโอเคทีมนี้ไฟ1ไฟ2นะน้ำอีก3โอเคไม้อีก2น่าจะได้แหละนะครับสำหรับ Jessica นะก็น่าจะไม่ได้ ยืนแล้วก็ตุยนะก็น่าจะได้แหละนะครับ ก็ ถ้าเห็นตัวน้องสแปมเยอะๆเนี่ยแสดงว่าโอเคยืนได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยโอเคต้องพิจารณาอีกครั้งนะในเรื่องความเปราะบางของเขาเนี่ยมันจะสูงใช้ได้เลยนะเห็นแล้วตอนนี้ไม่เห็นน้องเลยอะน้องอยู่ไหนครับ Jessica อยู่ไหนครับผมโอเคอยู่ตรงนี้นะโอเคไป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 เคลื่อนทัพมาแล้วเคลื่อนทัพมาแล้วเคลื่อนทัพมานะเคลื่อนทัพมายังเห็นน้องหรือเปล่าโอเคตอนนี้ยังเห็น1ตัว2ตัวโอเค ยืนได้ตัว2ตัวเนี่ยผมก็ถือว่า ดีมากนะในเรื่องค่าแฝงนะแต่ถ้าแบบว่า ยืนได้แค่ตัวเดียวหรือว่าไม่มีเลยเนี่ยอันนี้ต้องพิจารณาอีกครั้งเลยนะโอเคทีมต่อไปนะครับทีมนี้มีตัวบิน1นะครับโอเคมีธาตุไฟ แค่ตัวเดียวนั่นก็คือเป็นตัวอัศวินดำนะครับสำหรับซัลลี่หมากรุกนะโอเคตัวที่2ก็เป็นตัว อาจารย์เรเกนนะโอเคไปอาจารย์เรเกนก็น่าจะ ได้แหละได้แหละนะครับเพราะว่าอาจารย์เรเกนเนี่ยก็น่าจะแบบว่าไม่ได้โหดมากนะ ไป โอเคไปต้องสแปมให้รวดเร็วนะ โอ้ยแต่น้องเนี่ยใช้ได้เยอะพอสมควรเลยนะ แต่ว่าในทีมผมเนี่ยมันก็มีตัว reset นะก็อาจจะทำให้น้องอ่ะ skill ได้รัวมากขึ้นนะเพราะผมมีไมกี้ไงก็อาจจะทำให้ตัวน้องเขาเนี่ย spam skill หนึ่งเขาได้ด้วยนะเพราะว่าทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยลดหลบลบต้านนะครับ จะทำให้ศัตรูเปราะบางเป็นอย่างมากเลยนะโอเคก็ถือว่าใช้ได้เลยนะก็ผมคิดว่าถ้าใครแบบว่าขาดตัว damage ธาตุน้ำเนี่ยก็เอาไปเสริมได้ดีอยู่นะ แต่ถ้ามีแบบว่า เกียร์จันทราที่แบบเพิ่มระยะในการยืนเนี่ยผมแนะนำนะเพิ่มดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครของ Jessica บัสเตตเนี่ยมันยืนได้ไกลนะบางครั้งก็อาจจะหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนของเขาเลยอะไรประมาณนั้นนะมันจะ save ตัวน้องได้ดีมากขึ้นนะในการติดค่าสถานะระยะเพิ่มระยะการยืนนะครับ ใครไม่มีก็ติดเป็นแบบผมก็ได้นะไม้คทาผู้วิเศษนะครับไม้คทา ของคริสต์มาสนะครับก็ใช้ได้นะแต่ว่าทีมนี้เนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นนะโอ้ยผมละเกลียดอะไรแบบนี้มากเลยนะไอ้พวก buff เสาเวรเนี่ยเห็นแล้วแบบว่าโอ้เอามันกลับมาอีกแล้วเหรอ <laughs> บางครั้งก็ ไม่อยากจะเล่นเลยนะ PVP แบบช่วงที่เป็น buff เสาเนี่ย ผมเกลียดแบบเกลียดมากอะ <laughs> เพราะว่ามันเอาตัวนั้นมันเล่นยากนะครับมันเล่นยากไม่รู้จะ buff เสาเพราะว่ามันต้องแบบ <laughs> position อย่างเดียวเลยอะแต่แบบยืนผิด position สุดท้ายก็แพ้อยู่ดีนะครับถึงจะเราแบบได้เปรียบมากขนาดไหนนะถ้ายืนผิดจุดก็สุดท้ายก็เสียเปรียบอยู่ดี นะครับก็ เห็นในเกมนี้นะครับโอเคแค่ยืนผิดจุดชีวิตก็เปลี่ยนนะ เอาละทีมต่อไปดีกว่านะครับโอเคน่าจะเป็นทีมสุดท้ายนะ โอเคทีมนี้มีตัวบินนะครับแม็กด้วยนะขอรีนะโอเคทีมนี้มีตัวกันบิน1ตัวโอเคน่าจะได้นะครับในการบวกนะผมไม่รู้ว่าเกียร์เขาจะแน่นแน่นตรับหรือเปล่าถ้าแน่นตรับเนี่ยก็โอ้โหต้องจบเกมให้เร็วนะถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยน่าจะแพ้ได้นะครับ โอเค ก็โอ้โหก็สแปมกันเยอะอยู่นะผมว่าเกียร์เนี่ยเขาน่าจะดีด้วยซ้ำนะ ดีก็คือดีบาล็อกนะเนี่ยเพราะว่าบาล็อก skill อย่างแม่นนะน่าจะมีโดนแน่นอนเนี่ยก็ต้องมีโดนแน่นอนให้เห็นอยู่แล้วนะแต่ณตอนนี้เนี่ย Jessica ปาเต้ก็ยังยืนให้ได้อยู่นะยังมีให้เห็นอยู่ก็น้องก็ยังยืนได้อยู่นะเฮ้ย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  เฮ้ยแต่ณตอนนี้เนี่ย skill น้องก็ติดบ้างไปปะปรายนะก็ไม่ถึงกับว่าแบบไม่ติดเลยนะถ้าไม่ติดเลยเนี่ยต้องพิจารณาอย่างร้ายแรง เอาละอ่ะสู้ไปก็น่าจะชิวๆนะชิวๆถามว่าชิวไหมชิวอยู่นะสำหรับทีมนี้นะก็ไม่ได้ยากหรือ ยากจนเกินไปเพราะว่าเอมิเลียยืนในตำแหน่งที่ถูก position อยู่นะ เอาละไม่ใช่แค่เอมิเลียนะก็รวมถึงตัวต่างๆด้วยนะครับ มันจะเป็นไมกี้นะไมกี้แล้วก็ตัว เซรี่กาปูก็ยืนใน buff ตัวธาตุมืดนะแต่ว่าถ้าทีมนี้เนี่ยทำไมกินยากจังเลยย่า <laughs> หนูลูกทำไมกินยากจังเลยบึมบ้ามซอมเบ้แต่ว่าเมงูมินก็ spam skill รัวๆอยู่นะโอเคก็จบเป็นไปแล้วนะสำหรับทีมนี้นะเอาล่ะสำหรับ Jessica ปาเต้นะก็ <laughs> เอาตรงนะผมรู้สึกว่าต้องติดในเรื่องการใช้ skill น้องหรือเราต้องมีตัว reset skill ให้นะถ้าไม่มีตัว reset skill ก็คงจะเล่นยากอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับตัว Jessica ปาเต้นะถามว่าแนะนำไหมในการที่จะปั้นขึ้นมาเล่นนะ ถ้าเป็นตัว damage หลักไม่แนะนำนะแต่ถ้าเป็นตัว damage เสริมอ่ะในกรณีที่เรามีตัว damage หลักเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วเนี่ยก็ปั้นขึ้นมาเสริมได้นะก็คือช่วยกันทำ damage skill นะ ก็มันจะช่วยให้ damage ธาตุน้ำของเราเนี่ยไม่ขาดนะ ก็ถือว่าเป็นตัวรองที่ดีนะไม่ใช่สมควรเป็นตัวหลักนะเพราะว่า damage ไม่ได้แบบเปรี้ยงปร้างอะไรขนาดนั้นนะแถมตัวละครน้องก็ไม่ได้แบบว่า มีค่าฟงค่าแฟงโหดอะไรขนาดนั้นมากด้วยนะครับแถมก็เป็นตัวปกติก็ค่าฟงค่าแฟงจะสู้ ประเภท Ranger แสงมืดหรือว่าตัว collabo ไม่ได้อยู่ดีนะครับสำหรับตัว Jessica บาเต้เนาะก็ต้องแบบว่า <laughs> มันก็ต้องมี จุดเด่นจุดด้อยกันไปนะสำหรับ Jessica นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น combo ตัวเหนือเนี่ยก็ถามว่าแนะนำไหมก็เล่นได้นะครับผมก็แนะนำอยู่นะถ้าจะปั้นขึ้นมาแบบเน้น combo ตัวเหนืออะไรประมาณนี้นะก็ปั้นมาเล่นได้เลยนะครับสำหรับตัว Jessica บาเต้นะครับเอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ Jessica บาเต้จากตู้10 ปีครึ่งนะสำหรับใครที่อยากจะปั้นก็เอา คลิปนี้เอาเป็นการประกอบการตัดสินใจของใครหลายๆคนนะว่าจะปั้นดีหรือไม่นะโอเคสุดท้ายนะครับก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็คงจะยาวแล้วนะเอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้กันนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับการรีวิวตัวละครจาก Ranger นะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ